สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดกรณีการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ แห่งหมู่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งขณะนี้เวลาผ่านมาเนิ่นนาน แต่สังคมยังคงไม่ได้ข้อสรุปทางคดีกับคำถาม ใครฆ่าน้องชมพู่ กระทั่งล่าสุด ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้เชิญตัวบุคคลที่ใกล้ชิด กับน้องชมพู่เข้าเครื่องจับเท็จ ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง จังหวัดปทุมธานี โดยก่อนหน้านี้บุคคลสำคัญอย่างนายชัยพลวิภาหรือลุงพล และนางสมพรหลาโพ หรือป้าแตน รวมถึงนายอนามัยพ่อของน้องชมพู่ นางสาวิตรีแม่ของน้องชมพู่ น้องสดิ้ง พี่สาวของน้องชมพู่ ถูกเชิญมาเข้าสู่กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สอบปากคำสัมภาษณ์ ไม่ได้เข้าเครื่องจับเท็จ น้าตายน้าเสริมน้าแต่และน้าฝน กระทั่งวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่ ได้เชิญตัวบุคคลสำคัญในคดีอีกจำนวนหกคนประกอบด้วย พระอาจารย์บุญมาเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอก พระสุรัตน์ธีระวชิโรหรือครูบารัตน์ พ่อแบมนางดอนและเด็กชายก๋วยเจ๋ง ลูกชายน้าเสริม รวมถึง นางส้มโอนามสมมุติ ชาวบ้านกกตูม โดยพาเดินทางมายังศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งจังหวัดปทุมธานี เพื่อเข้าเครื่องจับเท็จในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยพยานกลุ่มนี้ ถือเป็นพยานสำคัญที่อยู่ในเหตุการณ์วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากที่น้องชมพู่หายตัวไป พระอาจารย์บุญมาซึ่งเป็นพยานที่เคยให้การกับตำรวจ กล่าวยืนยันว่า ช่วงสายวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา อาตมาได้เจอกับลุงพล บนวัด ถ้ำภูผาแอก ขณะที่ลุงพล ขึ้นมารับพระครูบารัตน์ ตอนนั้นได้ยินลุงพลพูดว่าเกือบไม่ได้ไปส่งพระ เพราะหลานหาย โดยพระอาจารย์บุญมายังยืนยันในคำให้การเดิมที่เคยให้กับตำรวจไว้ และไม่ได้รู้สึกกังวลที่จะต้องไปเข้าเครื่องจับเท็จ ทั้งนี้ตำรวจยังได้ไปนิมนต์พระครูบารัตน์ พระที่ลุงพลไปส่งในวันที่น้องชมพู่หาย เพื่อนำไปเข้าเครื่องจับเท็จด้วย อย่างไรก็ตาม จากการตั้งข้อสังเกต กลุ่มพยานที่ตำรวจจะนำตัวเข้าเครื่องจับเท็จในครั้งนี้ เป็นกลุ่มพยานที่เคยให้ข้อมูลเชื่อมโยงถึงลุงพล อีกทั้งบางส่วนในจำนวนนี้ยังเคยถูกลุงพลต่อว่าในลักษณะให้ข้อมูลไม่เป็นความจริง แต่ทั้งหมดก็ยังยืนยันในคำให้การเดิมมาโดยตลอด ล่าสุดวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง จังหวัดปทุมธานี เป็นไปด้วยความสงบ มีผู้สื่อข่าวจากหลายสำนัก มาปักหลักรอหน้าอาคาร ตั้งแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมา โดยทีมข่าวได้รับรายงานว่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเชิญพยานทั้งหกคน เข้าเครื่องจับเท็จ โดยใช้เวลาทั้งหมด สาม วัน แบ่งออกเป็นวันละสองคน วันแรกเป็นคิวของพระอาจารย์บุญมา โดยเจ้าหน้าที่จะถามคำถามเกี่ยวกับช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป แล้วมีการพูดถึงการที่พระอาจารย์ได้ยินว่า ลุงพลพูดว่า หลานสาวหายตัวไปในเวลาประมาณ สิบนาฬิกา และครูบารัตน์ในประเด็นคล้ายกันเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ลุงพลขับรถไปรับที่วัดภูผาแอก ซึ่งพระสงฆ์ทั้งสองรูปได้ถูกพาตัวเข้าศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง จังหวัดปทุมธานี พร้อมทั้งตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในเวลา เก้านาฬิกา วันที่สอง พยานที่จะเข้าเครื่องจับเท็จได้แก่พ่อแบม ในประเด็น เคยเห็นลุงพลเดินอยู่บริเวณสวนยาง ในเวลาประมาณ เก้านาฬิกา และนางส้มโอนามสมมุติ พยานสำคัญ ผู้เห็นลุงพลในช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป วันสุดท้ายคือนางดอนพยานสำคัญ ผู้ที่เห็นลุงพล บนวัดถ้ำภูผาแอก และเด็กชายก๋วยเจ๋ง ซึ่งจะถามเกี่ยวกับช่วงเวลาในตอนเช้า ที่อยู่กับน้องชมพู่ ในวันนี้ทีมข่าวคาดว่า เจ้าหน้าที่จะใช้เวลาพูดคุย และนำพระสงฆ์ทั้งสองรูป เข้าเครื่องจับเท็จประมาณ หก ชั่วโมง เป็นอย่างต่ำ แต่ต่อมาทีมข่าวได้รับรายงานว่า พระครูบารัตน์เข้าเครื่องจับเท็จแล้ว เสร็จในเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ต่อมาพระรูปที่สองทำการพูดคุยและเข้าเครื่องจับเท็จแล้วเสร็จในเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทีมข่าวยังได้พบกับนางดอนมริรส แม่ครัววัดถ้ำภูผาแอก พยานผู้เห็นลุงพล บนวัดถ้ำภูผาแอก ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ขณะที่ลุงพลขับรถขึ้นไปรับ พระสุรัตน์ ธิระวชิโร หรือครูบารัตน์ ซึ่งในวันนี้ นางดอนไม่รู้สึกตื่นเต้น ที่จะต้องเข้าเครื่องจับเท็จ นางดอนกล่าวว่าตนไม่ตื่นเต้นในการเข้าเครื่องจับเท็จในครั้งนี้ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้บอกกับตนให้ทบทวน และพยายามนึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น เพื่อเตรียมที่จะเข้าเครื่องจับเท็จ ซึ่งตนจะต้องตอบคำถามว่า ใช่ หรือไม่ใช่ จริงหรือไม่จริง ทั้งนี้ตนไม่รู้ว่าใครบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ ตนไม่รู้ว่าเป็นคนใกล้หรือคนไกล แต่ตนมาเข้าเครื่องจับเท็จ เพื่อยืนยันสิ่งที่ตนพบเจอ เพราะตนหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่สรุปคดีได้ ตนก็หวังด้วยว่าทุกคนที่เดินทางมาเข้าเครื่องจับเท็จ จะพูดแต่ความจริง เพราะคดีนี้นั้นเนิ่นนานเกินไปแล้ว หากย้อนกลับไปในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงเช้าเวลาประมาณ สิบนาฬิกาหรือ สิบเอ็ดนาฬิกา ตนจำเวลาที่แน่ชัดไม่ได้ ขณะนั้นกำลังเก็บกวาดครัวอยู่ เป็นเวลาเดียวกับที่ลุงพลขับรถขึ้นมารับครูบารัตน์ที่วัดถ้ำภูผาแอก เพื่อพาไปส่งยังวัดอื่น ตนได้บอกพระอาจารย์บุญมาว่า อาจารย์ข้าวเยอะ ขอข้าวให้ลุงพลหน่อยสักกระสอบ ลุงพลไม่มีข้าวกิน ซึ่งลุงพลก็ได้นำกระสอบข้าวไปวางไว้บนรถ แต่ตนไม่ได้เห็นขณะที่ลุงพลรับครูบารัตน์ลงจากวัด โดยตนไม่ได้พูดคุยอะไรกับลุงพลมากไปกว่านี้ นางดอนยังได้พูดถึงลุงพลด้วยว่า ขณะนี้ลุงพลโด่งดังมีชื่อเสียง ตนเข้าไม่ถึง และไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับลุงพล ตนต้องขอโทษลุงพลด้วย ที่ตนขอเข้าวัดให้ลุงพลในวันนั้น ตนกลัวว่าลุงพลจะคิดว่าตนดูถูก โดยครั้งนั้น เจ้าจะดังแล้ว ดังแล้วอย่าลืมตัว ซึ่งลุงพลก็ตอบว่าครับ แต่ตนตอบไม่ได้ เต็มปากเต็มคำว่า ลุงพลเปลี่ยนไปหรือไม่ ด้านนายวัชรินทร์ กงแก่เท้า หรือพ่อแบมชาวบ้านกกอก ที่เคยให้ข้อมูลกับอมรินทร์ทีวี และเจ้าหน้าที่ตำรวจ ว่า พบเจอลุงพล อยู่ที่สวนยางใกล้บ้านตัวเอง ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกา ของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ได้เดินทางมาร่วมเข้าเครื่องจับเท็จในครั้งนี้ พร้อมกับพยานอีกห้าคนด้วย พ่อแบมกล่าวว่า ตนเพิ่งจะทราบว่าต้องเดินทางมาเข้าเครื่องจับเท็จเพียงหนึ่งวัน ก่อนที่จะเดินทางออกมาจากจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งขณะที่ตนได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตนก็รู้สึกตกใจและตื่นเต้น เนื่องจากตนไม่เคยเข้าเครื่องจับเท็จมาก่อน อีกทั้งเมื่อเหตุการณ์ผ่านมาหลายเดือน ตนก็เริ่มจะเลือนรางจำไม่ได้ แต่อีกใจหนึ่ง ตนก็รู้สึกดีใจ ที่ตนจะได้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อสรุปคดี โดยวันนี้ตนได้พูดคุยกับพระอาจารย์บุญมา เกี่ยวกับการเข้าเครื่องจับเท็จ พระอาจารย์บุญมาได้เล่าว่า เมื่อเข้าเครื่องจับเท็จ ต้องตอบคำถามต่างๆ เท่าที่จะตอบได้ โดยใช้เวลาไม่น่าจะเกินสองชั่วโมง ตนไม่ทราบว่า ระหว่างพระอาจารย์ บุญทา กับครูบารัตน์ พระรูปใดเป็นรูปที่เข้าเครื่องจับเท็จก่อน ซึ่งในวันพรุ่งนี้ ตนและนางส้มโอนามสมมุติ จะต้องเข้าเครื่องจับเท็จ แต่หากมีเวลาเหลือ บุคคลที่เหลืออีกสี่คน อาจจะได้เข้าเครื่องจับเท็จจนครบ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ส่งครูบารัตน์กลับวัดแล้ว ส่วนพระอาจารย์บุญมา จะรอให้ข่าวชาวบ้าน ทุกคนเข้าเครื่องจับเท็จจนครบก่อน จึงจะเดินทางกลับพร้อมกัน ทั้งนี้ตนได้ใช้เวลาทบทวนความจำสักระยะ ตนก็จำได้ และยืนยันคำให้การเดิมว่า ตนพบเห็นลุงพลในช่วงเช้า วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ในช่วงเวลาระหว่าง เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกา ซึ่งตนไม่มั่นใจที่จะระบุเวลาที่แน่ชัด แต่หากต้องระบุ ตนจะระบุเป็นช่วงเวลาระหว่าง เก้านาฬิกายี่สิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบนาที จากนั้นตนก็ได้พบเห็นลุงพลอีกครั้งในช่วงเช้าของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม ซึ่งเป็นรุ่งเช้าหลังจากที่พบศพน้องชมพู่ โดยตนพบเห็นลุงพลที่บริเวณบ้านของน้องชมพู่ เสียงสัมภาษณ์ของพ่อแบมบอก สิบสอง พฤษภาคม แต่พ่อแบมขอแก้ไข เป็นวันที่ สิบห้า พฤษภาคม เพราะขณะให้สัมภาษณ์พูดวันผิด ซึ่งขณะนั้นลุงพลร้องไห้ออกมา พร้อมพูดว่าเสียใจ ไม่รู้ว่าทำอะไรหลาน นอกจากนี้ตนเคยมีปัญหากับลุงพลเกี่ยวกับไทม์ไลน์เวลาที่ตนให้ข้อมูล แต่ตนก็ขอยืนยันคำเดิม โดยตั้งแต่ตอนที่มีปัญหากัน ตนก็ไม่ได้พูดคุยกับลุงพลอีก กระทั่งลุงพลมีชื่อเสียง รายล้อมไปด้วยแฟนคลับ และกลายเป็นคนละคน ตนก็ยังไม่ได้คุยกับลุงพล คาดว่า ตนไม่น่าจะเข้าถึง และไม่มีวาสนาพอ